ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คณะแพทยศาสตร์ ส่วนภูมิภาค 3 สถาบัน ครั้งที่ 27 โดยมี รองศาสตราจารย์นายแพทย์ เรืองศักดิ์ ลีธนาภรณ์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ อภิชาติ จิระวุฒิพงศ์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมคณะผู้บริหาร คณะแพทยศาสตร์ จากทั้งสามสถาบัน ร่วมหารือแนวทางในด้านการวิจัยและนวัตกรรม ด้านการศึกษา ด้านบริหาร และด้านบริการโรงพยาบาล พร้อมทั้งติดตามรายงานความก้าวหน้าในเรื่องที่เคยทำร่วมกันในด้านต่างๆ ระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องแกรนด์คอนเวนชั่นฮอลล์ A ชั้น 8 โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ภาพข่าว คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กลุ่มงานสื่อสารองค์กร งานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน